Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
ลุคในวันนี้นะคะจะได้รับ inspiration จาก Pink Marble ค่ะ ก็คือเป็นโทนสีชมพู pop pop หน่อยต้อนรับ summer ในช่วงแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
คือช่วงนี้เห็น MV เขาใช้แบบสีสันสดใสเยอะมาก BTS เอยหรือว่า Blackpink Ice Cream At My Worst เขาก็จะมีแบบสีสัน summer ใดๆ เจนก็เลยแบบเฮ้ยได้รับ inspiration เอามา create look ในวันนี้ และอีกอย่างหนึ่งเจนว่าลุคเนี้ยเหมาะกับการไปใช้ activity outdoor มากๆ เสื้อผ้าในวันนี้ที่ฉันก็คือแบบว่าสาวสเก็ตนะคะอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ช่วง summer แบบนี้ต้องฉีดน้ำแร่ก่อนเลย เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น วันนี้จะใช้รองพื้นละกันเนาะเพราะว่า cushion ถ้าออกไปเล่น surf skate อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่รอด อาจจะเลยใช้รองพื้นคู่กับฟองน้ำนะคะ ถ้าเกิดใครสงสัยว่า <laughs> ทำไมแขนเจนมีรอยช้ำตรงนี้ก็คือช่วงนี้ activity outdoor ไง เราก็อยากจะ in trend กับเขาออกไปเล่น surf skate เออบางทีก็อาจจะมีความผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็เลยเกิดรอยช้ำรองพื้นไม่ต้องลงหนานะคะ บางๆ รอบเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาใช้คอนซีลเลอร์เรียบร้อยนะคะ เจนก็จะตามด้วยคอนซีลเลอร์ตามจุดที่เราต้องการ เช่นใต้ตา วันก่อนเจนก็แต่งตัวประมาณสีแบบ green neon green ไปเล่น surf skate เหมือนกันนะ คือถ่ายออกมาแล้วสวยไง คือถึงท่าเราอาจจะยังไม่ได้ ชุดอะมันจะแบบ bring up the character มานะคะ เขียวนี่มันมีความแบบเออเท่ดูแล้วเป็นเท่ไปเลย แต่ว่าพอเป็น pink เนี่ยมันจะมีความแบบทั้งหวานทั้งเปรี้ยวแบบอร่อย อันแน่มาชิมสิอะไรเงี้ยเออโชว์เอวนิดนึง เอออย่าดูข้างล่างนะ ข้างล่างเกงนอน แต่ว่าเสื้อผ้าต้องมาก่อนนะคะ โชว์เอวหน่อยๆ ว่าฉันแบบผอมบางหุ่นดี เป็นสาว activity ออกกำลังกาย ตั้งภาพไปก่อนนะคะเซตแป้งฝุ่นกันนะคะ มาถึงการแต่งตากันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะใช้ palette ของ Fenty Beauty จะมีสีชมพูแบบนี้ คือถ้าเกิดเราคิดอะไรไม่ออกนะ เวลาแต่งเสื้อผ้าสีแบบเปรี้ยวๆ สดๆเงี้ย ใส่เสื้อเขียวก็ฟาดตาเขียวไปเลยค่ะลูก ชมพูตาชมพูไปเลยค่ะ ฟาดแล้วมันจะแบบเก๋เจนจะเริ่มที่สีชมพูอ่อนก่อนนะคะ เน้นหัวกับปลายแล้วก็แบบตรงกลางก็จะมีนิดหน่อย แต่ว่าไม่เน้นเยอะนะคะ จะทานิดเดียวบางๆ คือถ้าเราทาสีชมพูไปทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มีมิติ เหลือตรงกลางไว้นิดนึงนะ ต่อมานะคะก็ตามด้วยสีชมพูนีออนตรงนี้เลย เจนก็จะมาทาตรงหางตานะคะให้เข้มขึ้น แล้วก็ลากมาที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ ต้อง blend ดีๆ ไม่งั้นมันจะดูเหมือนมีใครต่อยเรามา เห็นไหมเริ่มดูช้ำนิดนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมีสีน้ำตาลมาคอย blend เขาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ blending brush นะคะ ในการ blend ให้หัวตากับหางตา blend ขึ้นมาอย่างนี้ อ่อนๆนะคะ ไม่เข้ม เพราะเราจะไล่ให้ตรงนี้เข้มแล้วตรงนี้อ่อนๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยน palette นิดนึงนะคะ มาใช้ Tom Ford สี shimmer ชมพู ทาบริเวณตรงกลางเมื่อกี้ที่เราเว้นไว้ หรือใช้นิ้วมือก็ได้นะคะ มันจะทำให้ติดกว่า โอเคค่ะ ตาเกือบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตบท้ายเป็นสีน้ำตาล ใช้น้ำตาลในการแบบ blend ให้มันแบบดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอทาลิปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ปากซีดมากดูแล้วแบบไม่ไหว อ่ะมาต่อกันที่สีน้ำตาลนะคะจะใช้แปรงเล็กๆลงมาหน่อย อ่ะโอเคค่ะ ตาใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่แบบว่าติดขนตาปัดมาสคาร่าให้มันแบบฟูสุดๆ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือแบบง่ายแล้วทุกคนก็ทำได้ แต่ก่อนอื่นเราขอพักกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้อยากจะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่เจนแอบเสพติดมาสักพักแล้วนะคะ คือเจนเป็นคนที่แบบติดไอศครีมมากยิ่งช่วงเนี้ยอากาศร้อนแต่ก็ไม่ค่อยกล้ากินบ่อยหุ่นบางขนาดนี้จะให้กินไอศครีมบ่อยๆแล้วแบบแคลอรี่เกินก็คือไม่ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาแนะนำสิ่งนี้เลย พูดมาขนาดนี้แล้วก็คือสิ่งนี้เลย นี่ก็คือ Wall's Yogurt Smoothie Strawberry ค่ะบอกได้เลยว่าอร่อยมากและที่สำคัญ low fat 80 แคลเท่านั้นเอง กินแล้วไม่รู้สึกผิดรสชาติแบบว่าหวานอมเปรี้ยวมีความเป็นโยเกิร์ตหน่อยๆ บอกเลยว่าสิ่งนี้photogenic มาก เนี่ยถ่ายรูปได้เลยนะ เสื้อนี่คือธีมเดียวกันมาก เอาใจลูกค้าสุดๆ แต่ว่าเฮ้ยของเขาดีจริง เขาอะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่สดด้วย เนี่ยกัดมาแล้วมันจะเต็มคำมาก อร่อยว่ะ คือมันอร่อยอ่ะ คือเจนไม่สามารถโกหกอะไรที่มันไม่อร่อยไม่ได้ อันนี้มันคืออร่อยจริงๆอ่ะ อร่อย ไปลองเลยเพราะว่าหอมหวาน สตรอเบอรี่คือเต็มคำมาก ไอ้จุดๆๆที่เราเห็นข้างในเนี่ยเป็นเนื้อสตรอเบอรี่ มันมีเนื้อจริงๆนะคะ ก็พักเบรกก่อนละกัน กินให้หมดก่อน เก็บไอศครีมสักครู่และมาเริ่มแต่งหน้ากันต่อค่ะ เจนก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ มาเขียนคิ้วตามปกติของเราเลยที่เราชอบ ใครชอบตรงจัดไป ใครชอบโค้งจัดไป ปัดแก้มวันนี้นะคะเจนใช้สีหุย Marble อีกแล้วมาอีกแล้ว Pink Marble ไม่ได้ตั้งใจนะคะ อันนี้ใครๆก็รู้เนาะเป็น favorite เจนอยู่แล้ว มีความไม่ได้ตั้งใจนี่บังเอิญมาก โอเค น้อยไปไหมตามันชนะไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมี prop อย่างนี้ด้วย เอ้ยมันคนขายไอติมป่ะ ได้นะเนี่ยลุควันนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะเพิ่มเติมโดยการใช้อายไลเนอร์นะคะ เป็น pencil สีน้ำตาล wing นิดนึงนิดเดียว แล้วเดี๋ยวจะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ในการ blend เขา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันนะคะ เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลัวไอติมละลายต้องรีบกินนิดนึง คือจะบอกว่าเดี๋ยวเจนขอตัวไปใส่คอนแทคเลนส์เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้มันตามันดูมีอะไรมากขึ้นดูวาวมากขึ้นนะคะ ซึ่งกลับมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมพอใส่คอนแทคเลนส์แล้วคือตามันดูแบบมีเป็นประกายมากขึ้นนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเจนจะขอเพิ่มเติมแล้วกันเป็นแบบว่าไฮไลท์ที่หัวตานิดนึงแล้วกันให้มันดูแบบโดดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งลิปสติกวันนี้นะคะ เป็นแบบว่า Power Glass นะคะจะทำให้ปากดูเจิดนิดนึงนะคะ ของ MAC อันนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะมานิดนึงทำผมหน่อยนะคะ เจนก็นิดนึงนะคะ เจนจะมัด ponytail แบบสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ มีความแบบเป็น grande นะคะเอาออกมาหน่อยๆนะคะ และก็ใส่ prop คนขายไอศครีม โอ้โห คนขายไอติมแซ่บขนาดนี้โห ไอติมขายดีตาย เรียบร้อยแล้ว โห ลุคนี้ complete look แล้วสวยเลยนะ โอ้ หน้าผมเสื้อผ้าคือได้นะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือ finish look สำหรับ pink marble ที่เจน create มาในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy look ในวันนี้ละกัน บอกได้เลยว่าสวยมาก จะไปเล่น surf skate จะไป driving จะไปคาเฟ่ หรือจะไปตีกอล์ฟก็ได้เหมือนกัน แต่เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเป็นแคดดี้ แต่ว่าเฮ้ยแคดดี้สวยขนาดนี้ ทิปต้องหนักแล้วแหละก็นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทานไอศครีมวอลได้ ซึ่งของเรา melt ไปหมดแล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละไอศครีมมันอร่อย ไปลองทานดูได้นะคะงั้นวันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไอศครีม challenge นะไอศครีม challenge เต้นไม่เป็น เต้นได้แค่นี้
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin', chillin', ice, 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 ice cream.